สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกค่ะของมือวันที่สิบสองค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่โคราชนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่โคราชงวดมือวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยแอดใส่ซื้อปูวาพาปานะคะพี่น้องคะพระป่านะคะแนวทางของปูเขามาเป็นลางเก่าหนึ่งตรงๆพี่น้องคะสำหรับงวดนี้แอดก็เลยใส่น้ำปูกลับมาเป็นอ่าซื้อเก่าเนาะก็เป็นปู่โคราชนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางนะคะอ่าช่วงแรกนี้นะคะแนวทางของปู่โคราชนะคะหลังจากที่เขาล่างเก่าหนึ่งตรงๆมื่อนี้แนวทางของปูค่ะสิเดมาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะปู ตามนัดได้ค่ะปูมื่อนี้ตามนัดค่ะปูค่ะ
มื้อนี้ก็ อีกบ่กี่มื้อแม่นบ่
มื่อนี้สิบเอ็ดหรือสิบเอ็ดสิบสองแล้วติค่ะปูมื่อนี้ สิบสองแล้วได้เนาะค่ะปูมื่อนี้
แม่นสิบสองล่ะ
เอออีกบ่กี่มื้อแล้วค่ะปูค่ะ
เดี๋ยวมีโชคดี
แม่นค่ะปูค่ะ เอาแบบคักๆคือจังหวังหนึ่งหั่นเด้อค่ะปูเก่าหนึ่งบ่ต้องกลับจักเที่ยอยู่
มันก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะมื้อนี้ก็ได้
เออค่ะค่ะปู
คิดว่าก็สิเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
แต่ว่ามันสิ มันสิหลายตัวจักหน่อยว่า
หลายตัวจักตัวละค่ะปู
ประมาณจักสองตัวนี่ล่ะ
หืมสองตัวก็บ่หลายแล้วค่ะปู
เลขล่างเลขล่างสองตัว
เออค่ะค่ะปูได้ค่ะ
ประมาณสองชุด
ค่ะ
ผู้ก็เฮ็ดมันก็ดอกว่าเทวดาเพิ่นก็มาให้อยู่
ค่ะ
อาจดได้เด้อ
ได้ค่ะปูค่ะ
เลขล่างเลขล่าง
ล่างค่ะ
พอเลขล่าง เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
เออสองตัวนี่แหละเลขล่าง
ค่ะ
เลขบนบัดนี้
ค่ะ
บนนี่ เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าค่ะ
อยู่ในนี่แหละมันอยู่ในนี่แหละจับใจกันเอา
ค่ะ
เก้าศูนย์ห้าหรือว่า หรือว่า ศูนย์เก้าจะเอากลับไปกลับมาเอา
เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้านะคะปูคะ
แมนแมนอยู่ในนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นอยู่น้ำกันนะ
ค่ะ
มันอยู่น้ำกันกูก็เลยตีได้ซ้ำนี่แหละ
ศูนย์เก้ามันสิบ่เป็นศูนย์หกนำบ่คะปูคะหรือว่าไงคะปูคะ
บ่บ่ต้องเอาดอกเอาตัวเดียวเลย
เอาศูนย์เก้าอย่างเดียวบ่เอาศูนย์หกนะคะปู
แมนแมนแมน
ค่ะ
หมู่บ้านเลขแล้วผู้ผู้ได้ ผู้ได้หก ได้หกแปดหกเก้าอ่ะ
ไว้มันก็เข้าตัวซั่นน่ะค่ะปู่
เข้าแล้วเมื่อวานนี่
ค่ะ
เขาฮอดสี่ตัวว่าคันปู่บอกโยมเบิ่งแล้วรวยก็สิถือสี่ตัวว่ะ
อืมรู้สึกว่าเขาหน่อยโทรหาปู่อยู่ที่เนาะเมื่อวานนี้เนาะค่ะ
โทรมาบ่ถามว่าปู่ก็เลยบ่บอก
อ๋อเขาหน่อยถามแต่ไทยเนาะเมื่อวานนี้เนาะค่ะปู่
อืมปู่ จังได๋ปู่มันนิมิตเห็นนั่นจังได๋ปิงมาจับ มากัดมากัด แต่ว่าหลายเอ๊ะเรื่องต้องมีแปดเด้ปู่ว่า
ค่ะ มีแปดอีหลีแปดทั้งสองตัวพุ่นน่ะค่ะปู่
อืมนั่นแล้ว แต่ว่า อันนี้ปู่ก็เลยพิจารณาว่าเลขนี่มันสิมีหกมีเก้ามีแปดเด้นี่ปู่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าเป่ากับเป่าแปดแปดนั่นแหละเอาไง
ค่ะ
นั่นเลขเป่านะ
อืม
เลขแล้วปูนมาแต่น้ำหลังน่ะเดี๋ยวปูมึงดีๆก่อนอาทิตย์หน้า
อันของ
แต่ว่ามื้อมื้อวานนี่ปู
ของมื้อ มื้อวันจันทร์นี่บ่ทันได้แสดงว่าบ่ทันได้ได้เด้เนาะค่ะปู่วันจันทร์นี่
มื้อ เอาวันจันทร์นี่มันก็มื้อนี้ก็วันเสาร์นึงเนาะ
ค่ะ
วันจันทร์ค่อยว่า
ได้ค่ะ
พยายามสิเอาให้มันตรงมื้อนะบ่อยากให้มันเอาตามหลัง
โอ้บ่อยากเอาก่อนให้ให้ตรงมื้อมันเลยเนาะค่ะปู่
แม้นงวดนั้นปู่ให้หยัง เก้าเก้าหกหกมันก็บ่ออกมันหลังมันก็มาออกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็มาออกหกหกมาหลังแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันนั่นให้หกสองสี่มาหลังมันก็มาออกหกหกสองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คล้ายๆว่าเอาเลขขามมือนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
โอ้บัดนี้ก็สิเอาให้มันตรงเลยบัดนี้ค่ะปู่
คิดจังซั่นแหล้วมันก็สิ
เออได้ค่ะปู่คะ
น้องเขาก็คิดว่าพ่อเด้
แม่นค่ะปู่คะ
ต้องเอาให้มันตรงมือ
ค่ะ
เอารัฐบาลไทย สำหรับงวดนี้ล่างก็ มีสองหางนั่นล่ะ
ค่ะเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งนะคะปู่คะ
แม่น
ค่ะ
ผู้ใดก็สิไปสนับสนุนรัฐบาลก็ไปสนับสนุนรถ
ค่ะ
ผู้ว่ามาแท้แน่นอน
ค่ะปู่
ถ้าผู้มักวิ่งมักแล่นก็วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งล่างรถ
วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งล่างค่ะ
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ บัดนี้ผู้จิตตีให้ อีกเลขเลขตัวหนึ่งเนี่ย คือว่า ผู้ก็สงสัยอยู่ดอกเลขตัวนี้ถ้าถ้าสมมติว่า ผู้อยากให้กันไว้อยู่จากชุดอยู่
ค่ะ
เลขบนเลขบนเด้อ
ค่ะ
เลขบนเนี่ยผู้อยากให้กันตัวนี้อยู่ ศูนย์เก้าสี่ตัวหนึ่ง
ศูนย์เก้าสี่ค่ะปู่
แม่นศูนย์เก้าสี่
ค่ะ
ผู้แล้วมันเลขตัวนี้บางครั้งมันก็เป็นสี่ได้เป็นหาได้จริงๆนะ
อืมค่ะปู่
มันมันมันก็สงสัยอยู่แต่ว่าเลขเก้านี่ มันมันชั่วเลขศูนย์มันชั่วจริงๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขห้ากับเลขสี่ตัวนี้แต่เก่าเอ๊ะขันมัน ถ้ามันเป็นห้า มันก็บ่เป็นสี่ถ้ามันเป็นสี่มันจะบ่เป็นห้านี่มันมันสงสัยนะ
อืมมันเป็นตัวสงสัยว่าติค่ะปู่
มันเป็นตัวสงสัยว่าสี่กับห้าตัวนี้เฉพาะตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ
เอาเป็นว่า ศูนย์เก้าสี่น้ำชุดหนึ่ง
ได้ค่ะปู่คะ
อืม ตัดสองตัว
ค่ะ
ตัดสองตัวนี่ ให้โยมตัดเอารถเนาะแม่นบ่
ได้ค่ะปู่
ให้โยมตัดเอารถ มันอยู่ในหันล่ะเลขมันอยู่ในหัน
ค่ะ ค่ะปู่
มีแค่มีแค่นี้แหละ
ได้ค่ะปู่คะ อันวันจันทร์จังค่อยสิโทรหาปู่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะปู่
เออค่อยเอาเพื่อนบ้านเนาะ
ได้ค่ะ
เพื่อนบ้านนี่ โอ้เนี่ยมัน มันสิมันสิตรงเป๊ะอยู่ดอกจังหวัดอยู่ดอก
ค่ะปู่
จังซั่นตัวเดี๋ยวมื้อวันจันทร์ก็อีกบ่กี่มื้อดอก
ค่ะปู่
ได้รุ่นได้รุ่น เด็ก
ค่ะ
เอาไปก่อนเดี๋ยวก็ รัฐบาลไทยมันก็เหลืออีกไกลมืออยู่ดอกเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่คะ
อืม เอาเด็ก ผู้ว่า ผู้ว่าท่านจับคู่ให้เด้เนาะ เลขบนน่ะเนาะ
บนไม่ให้จับคู่แบบใดคะปู่คะ
จับคู่เลขสองตัวแล้ว
สองตัว ปู่ให้ได้
มันจะถึงสามตัวอยู่นะมันจะถึงสามตัวนะปู่ว่า
ค่ะ
มันจะถึงสามตัวก็บ่ต้องไปจับดอกเนาะอยู่ในหันเนาะ
ค่ะปู่
ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่เป็นว่าปู่ให้ตัวนึงแม่นบ่
ศูนย์เก้าสี่ตัวกันค่ะปู่คะ
เออตัวกันเนี่ยอาจจะเป็นตัวเด่นก็ได้ว่าต่อไป
ค่ะ
ตัวนี้น่ะตัวตัวนี้ก็งาม เก้าศูนย์ห้าตัวนึงเนาะ
เก้าศูนย์ห้าค่ะปู่คะ
อ้าวทำนี่แหละ
ค่ะ ค่ะปู่ เอาอันของปู่นี่ไล่มันส่งมาบ่ได้ติคะ
ส่งตัวเลขอะ
อันน้ำตาเทียนนี่แหละค่ะปู่
ส่งได้เป็นสิส่งมาได้แล้วคุณส่งให้
เออ ได้ค่ะปู่คะ
แต่ว่าเลข เลขตัวอัน เลขล่างปู่บ่ได้ส่งมึงได้เพราะว่าปู่บ่ได้ไอ้ ไอ้เอามือถือถ่าย
ได้ค่ะ
ให้เด้อ
ค่ะปู่
แต่ว่ามันบ่พลาดดอกบ่พลาดดอก
จ้า
เลขล่างนั่นนะคิดว่าจังไดก็มาของเพิ่นล่ะ
จ้าปู่
ซื้อไว้โลดติดสองตัวนี่ละ
ค่ะ
หนึ่งหก ปู่บอกยังก็คือว่าหั่น
ปู่บอกว่าเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งค่ะ วิ่งหนึ่งค่ะ
เออเออนั่นนั่นนั่นวิ่งหนึ่งนั่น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 หนึ่ง
<laughs> ค่ะ
เอาซั่นล่ะเด้อ
ได้ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
อ่าเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ อ่าโคราชนะคะพี่น้องคะวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาแอดลงแนวทางของปู่ใส่ชื่อว่าพระป่านะคะพี่น้องคะแต่ว่างวดนี้วันที่สิบหกแอดใส่ชื่อว่าปู่โคราชนะคะเป็นองค์เดียวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแนวทางของปู่โคราชนะคะชุดบนค่ะเก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้าตัวกันคือศูนย์เก้าสี่ล่างวิ่งหนึ่งค่ะแนวทางมีเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ บัดนี้นะคะแนวทางของอ่าปู่โคราชงวดที่ผ่านมาเข้าล่าง เก้าหนึ่งตรงๆค่ะพี่น้องคะเข้า เก้าหนึ่ง ตรงๆนะคะเอามื้อนี้นะคะจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากปู่โคราชนะคะแนวทางรัฐบาลไทยวันที่สิบหกกรกฎาคมค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่โคราชค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่โคราชค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของปู่โคราชค่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะ ไอ้กสิได้ขอตัวล่าพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี